สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พลังงานแห่งการเติบโต กับการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ ขอให้ ใช้ความเด็ดขาด ใช้ความรอบคอบนะคะ คุณมีโอกาสสำเร็จนะคะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เรามาดูพลังงานโดยรวมนะคะ ว่าเราจะปลดล็อกตัวเองอย่างไรนะคะ เราจะปลดล็อกตัวเองอย่างไร ให้ตัวเองมีแนวทางที่เดินไปได้ ด้วยดีนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะทุกคนเพื่อเป็นแนวทางบางครั้งยายก็ใช้นะ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์นะคะของคุณ ตัวคุณตอนนี้ก็ไม่เชิงที่จะต้องเหนื่อยขนาด เหนื่อยนะคะ ไม่ได้เหนื่อยมาก ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ โชคชะตาได้พาคุณมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ โชคชะตา สิ่งที่คุณ อยู่ทุกวันนี้ความเป็นคุณของคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ คือเป็นดวงของโชคชะตา โชคชะตาโดยแท้ นะคะ ใช้จังหวะและโอกาสให้ให้สมให้เหมาะสมนะคะ ให้ ใช้จังหวะและโอกาสให้เหมาะสมคอยรอดูจังหวะดีๆนะคะ กับสิ่งที่จะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ครั้งที่จะในเร็ววันนี้นะคะ จะมีโอกาสเจอคน รอบตัวที่ ไม่ปกติ เราก็ไม่ต้องไปสนใจ มันมีทางแก้นะคะ ทางแก้ก็คือคุณใจเย็นนะคะ ต้องใจเย็น มีคนเข้ามาแหย่อยู่แล้วล่ะค่ะ มีคนเข้ามาแหย่แล้วนะ คุณจะสำเร็จได้ด้วยการ จิตใจคุณมั่นคงและเข้มแข็งนะคะ จิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็ง คุณจะผ่านตรงนี้ไปได้ คุณจะต้องมีทั้งเจอทั้งคนดี ดูให้ดีนะคะไพ่เตือนว่าดูให้ดีเราจะเจอคนแบบนี้นะคะมันมีทั้งคนดีและคนหวัง ไม่ดีฉะนั้นเราต้อง ไพ่เตือนนะคะ บางครั้งเราก็ฟังบ้างเป็นตัวอย่างแต่คุณจะผ่านไปได้เพราะจิตใจคุณเข้มแข็ง คุณเก่งเพราะคุณใช้ ความคิดความรู้ความสามารถอ่านคนเก่งอ่านคนออกคุณ คุณผ่านตรงนั้นมาได้นะคะ นี่นี่คือความเก่งของคุณนะคะ ความสามัคคีทั้งในองค์กรทั้งในครอบครัวทั้ง ทุกที่ จะทำให้คุณรอด กับคนแบบ หวังดีประสงค์ร้ายกับเรานะคะ คุณจะต้องพบเจอทั้งคน ใจดีและคน ไม่ดีนะคะฉะนั้น นี่ นี่คือการที่คุณจะต้องเจอคุณต้องเปลี่ยนมันให้หมด เปลี่ยนแปลง ทุกอย่าง เริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณเองนะนี่เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณเอง คุณเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการที่ต้องเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาเด็ดขาดนะคะ อ่านคนให้ออก นะคะ ต้องพยายามรัก สามัคคีกันไว้นะคะรักและสามัคคีกันไว้ในองค์กรในครอบครัวใน ชีวิตประจำวันของเรานะคะ พยายาม ให้สามัคคีกันไว้ ความสำเร็จอยู่ตรงนี้ Emperor นะคะนี่คือความสำเร็จของคุณที่คุณผ่านมาได้ ทั้งราชาและราชินี นะคะ คุณผ่านได้เลยค่ะขอให้โชคดีโชคดีนะคะคุณผ่านมาได้โดยสติปัญญาของคุณนะคะสติปัญญานะคะ สติปัญญาแท้ๆเลยนะคะคุณเอาตัวรอดได้นะคะคุณจะร่ำรวยมีกินมีใช้ ให้ระวังแค่ ตรงนี้แค่นิดเดียว นอกนั้นคุณผ่านฉลุยมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ ดวงโชคดวงชะตาได้บอกคุณไว้อย่างนี้นะคะนี่คือดวงชะตาของคุณ ดวงชะตาของคุณนะคะขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะดวงชะตากำลังเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายจาก จากเจออะไรที่หนักๆมากำลังเปลี่ยนถ่ายไปถึงพระราชาที่อุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ ร่ำรวยนะคะขอให้โชคดีโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามค่ะสวัสดีค่ะ